Wave Q เครื่องปรับโครงสร้างน้ำโมเลกุลหกเหลี่ยม เพิ่มเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยใช้พลังงานจากคลื่นแม่เหล็ก และรังสีอินฟราเรดชนิดคลื่นความถี่ไกล ที่ช่วยเพิ่มค่าความเป็นด่าง ซึ่งเป็นค่าที่ใกล้เคียงกับน้ำที่พบในร่างกาย และช่วยเพิ่มแร่ธาตุด้วยไส้กรองไมคิวที่บรรจุด้วยหินปะการัง เม็ดทัวมาลีน เม็ดซิลเวอร์ไบโอ แมกนีเซียมอลลอย และแร่ธาตุอื่นที่จำเป็นต่อร่างกาย Wave Q ได้รับการจดสิทธิบัตรจากเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกา พิเศษวันนี้จากราคา 25,000 บาท เหลือเพียง 21,000 บาทเท่านั้น เพียงแค่คุณโทรมาแจ้งว่า ชมจาก MB Channel สนใจโทร 027226473-4